สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการต่อสายนะครับ ต่อสายจาก ยู เอส บี ซี เอช สามสี่หนึ่ง นะครับ มาเข้ากับกล่อง psi รุ่นนี้นะครับ รุ่นเก่า เพราะว่ารุ่นเก่ามันไม่สามารถที่จะอัพ ota ได้อัตโนมัติ แล้วก็มันไม่มีช่องเสียบ ยู เอส บี ข้างหน้า ให้เราอัพผ่านจานดาวเทียม หรืออัพผ่าน Wi-Fi หรืออัพผ่าน ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้เข้าด้านนี้โดยตรงนะครับ เข้าด้านนี้โดยตรงนะครับ อาศัยการเชื่อมสายนะครับ เชื่อมข้อมูลนะครับ ผ่าน ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ ให้มันวิ่งมาตามสายวิ่งเข้ามาตรงจุดนี้นะครับ วิ่งเข้ามาตรงจุดนี้นะเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะสอนอีกวิธีหนึ่งว่า ผมจะสอนนะครับว่าต่อยังไงคลิปนี้นะครับ ผมจะต่อบอกวิธีการต่ออย่างเดียวสำหรับคลิปนี้นะครับ จะไม่สอนการแปลงร่าง การแปลงร่างเดี๋ยวมันจะมีท้ายคลิป เดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นคลิปมาให้ดูนะครับ ว่าการแปลงร่างนี่ขั้นตอนการทำยังไง ตอนนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะสอนแค่การต่อสายนะครับ เพราะบางคนบอกว่าซื้อไปแล้วทำไมต่อไม่เป็นบอกหน่อยอ่าบอกหน่อยก็ผมจะมาแนะนำนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับผม เริ่มแรกเลยนะอ่าผมจะถอดตัวนี้ออกกันนะครับ ถอดตัวนี้ เริ่มแรกเรามาทำความรู้จักกับ ซี เอช ยู เอส บี ซี เอช สี่ สามสี่หนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมี jumper ตัวนี้นะครับ jumper สีเหลืองๆตัวนี้นะผมถอดตัวนี้ออกเลยนะครับ ถอดออกก่อนแป๊บนึง jumper ตัวนี้นี่ถ้าหากว่าเราไม่สลับมาด้านนี้นะครับ ถ้าเราไม่สลับมาด้านนี้มันจะไม่เป็นการต่อเขาเรียกว่าเชื่อม Data มาเข้ากับกล่อง psi นะครับ ถ้าเรามาเสียบ jumper ด้านนี้ อันนี้เขาเรียก jumper นะครับสีเหลืองๆเนี่ย ถ้า jumper ตัวนี้ถ้าต่ออย่างนี้มันจะเป็นการต่อเข้ามาเชื่อมตัวนี้นะครับ เชื่อมเชื่อมชิป เราถอดชิปออกมาการ flash BIOS อะไรต่างๆ การแฟลชอะไรต่างๆนะครับ ชิปต่างๆ พวก ไอ ซี ต่างๆนะครับ ในคอมพิวเตอร์ในเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราจากอัพเฟิร์มแวร์นะครับ จากคอมพิวเตอร์เข้ามากล่องนี้เราก็สลับ jumper ตัวนี้มาด้านนี้นะครับ ถ้าเราไม่สลับมันจะไม่ขึ้น COM สามให้นะครับผมนะมันจะไม่ขึ้น COM สามให้นะนะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนอปฏิบัติตรงนี้ไปก่อนแล้ว ผมก็จะไม่เขียนให้ดูให้มันชัดเจนกว่านี้นะครับ เพราะว่าดูข้างหลังตัวนี้อาจจะยากหน่อยนะครับทำความเข้าใจนะครับว่าตรงนี้เขาเรียกว่าสายตรงแจ็คตัวนี้นะครับแจ็คที่เราต่อสายสัญญาณจานดาวเทียมนะครับ เข้ามาตรงนี้เขาเรียกว่า อาร์ เอฟ นะครับ ตัวนี้ก็คือมันเป็นตรงที่เสียบ Data โหลด Data Up Data นะครับ อัปโหลดข้อมูลนะครับ ตรงนี้เป็นคำว่า Audio นะครับ Audio ซ้ายขวา แล้วก็ตรงนี้เป็น เอ วี นะครับ ของรุ่นเก่าจะใช้แต่ เอ วี อย่างเดียว แต่ถ้ารุ่นใหม่มันจะมีทั้ง ยู เอส บี แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นรุ่นเก่าต้องทำใจนะครับว่าเราจะต้องใช้ตัวนี้ในการเชื่อมนะครับผม ตรงนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ ออกจาก jumper ตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่สี่ pin ตรงนี้ผมเรียกว่า pin นะครับ pin ที่หนึ่ง pin ที่สอง pin ที่สาม pin ที่สี่นะครับ pin ที่หนึ่ง pin ที่สอง pin ที่สาม pin ที่สี่แล้วด้านของกล่องจานดาวเทียมนะครับ เราเริ่มนับจากตัว ตัวถัดจาก อาร์ เอฟ ตรงตรงแจ็คสัญญาณจานดาวเทียมเนี่ยเริ่มก็คือ pin ที่หนึ่ง pin ที่สอง pin ที่สาม pin ที่สี่ ดูนะครับเห็นไหมด้านนี้คือ pin ที่หนึ่งอันนี้คือ pin ที่หนึ่ง ตัวนี้ pin ที่สองอันนี้คือ pin ที่สองอันนี้ pin ที่สามอันนี้คือ pin ที่สามอันนี้คือ pin ที่สี่อันนี้คือ pin ที่สี่นะครับ วิธีการนะครับ pin แรกนะครับเป็น ที เอ็กซ์ ดี อันที่สอง pin ที่สองเป็น อาร์ เอ็กซ์ ดี อันที่สามเป็น ground อันที่สี่คือห้าโวลต์ไอตัวห้าโวลต์นี่ตัดออกไปเลย pin ที่สี่เนี่ย ผมอยากจะให้รู้กันแค่สาม pin ก็พอ pin ที่สี่เนี่ยเขาไม่ต่อกันนะครับ pin ที่สี่เขาไม่ต่อกันถ้าหากว่าต่อ pin ที่สี่ด้วย ต่อปุ๊บถ้าเอา ยู เอส บี ตัวนี้ไปเสียบคอมกล่องตัวนี้มันก็จะขึ้นไฟข้างหน้าเลย มันจะมีไฟเข้าเลยเขาก็เลยไม่ต่อกันนะครับ ก็เลยว่าตัดตัวที่อ่าตัวที่สี่ออกนะครับตัดตัวที่สี่ออกให้เหลือแค่สามตัว หนึ่ง สอง สามทีนี้ทำไมถึงรู้ว่าตัวนี้เป็น ที เอ็กซ์ ดี ตัวนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ ดี นะครับคลิกมาด้านนี้นะครับ มันจะมีเห็นไหมครับไอ้ตัวสามตัวนี้ก็คือไอ้ตรงตัวเสียบ jumper แล้วก็เริ่มจาก pin ตัวนี้ pin แรกนะครับ pin แรกตัวนี้นะครับ pin แรกตัวนี้ก็คือ R R T X นะครับ ที เอ็กซ์ อันที่สอง อาร์ เอ็กซ์ อ่า นะครับแล้วก็ ground ไอ้ตัวตัวตัวที่สี่เนี่ยผมบอกว่าตัดไปเลยนะอย่าอย่าไปยุ่งเพราะเราไม่ต่ออยู่แล้วนะครับ อ่าเริ่มตั้งแต่ pin ที่หนึ่ง นะครับ ที เอ็กซ์ pin ที่สอง อาร์ เอ็กซ์ pin ที่สาม ground แล้วทีนี้มาด้านของจานดาวเทียมนะครับตัวแรกนะครับตัวแรกคือ pin ที่หนึ่งตัวนี้ตัวนี้ของกล่องจานดาวเทียมตัวแรกจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ อ่าตัวที่สองเป็น ที เอ็กซ์ อ่าตัวที่สามเป็น ground ground นี่ ground ต่อ ground ได้เลยอ่าตัดปัญหาไปแล้วสองตัวนะครับคือห้าโวลต์เราไม่ต่อไอ้ตัวที่สาม ไอ้ ground ground นี่มันมันมันต่อเชื่อมด้วยกันโดยตรงเลย นะครับต่อแจ็คโดยตรงเลยนะครับ แต่เรามาสนใจตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะครับ ตัวที่หนึ่งของทาง ยู เอส บี จะเป็น ที เอ็กซ์ ตัวนี้จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เอาสองตัวนี้มาต่อกันนะครับ ที เอ็กซ์ กับ อาร์ เอ็กซ์ ดี มาต่อกันส่วนตัวที่สอง อาร์ เอ็กซ์ ดี ของ ยู เอส บี เนี่ยมาต่อเชื่อมกับตัวที่สองของตัวนี้ ตัวที่สองของกล่องจานดาวเทียมจะเป็น นะครับอ่าจะเป็นอ่า ที เอ็กซ์ นะครับผมตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ ด้านนี้จะเป็น ที เอ็กซ์ ตัวแรกจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ของกล่องจานดาวเทียมตัวแรกของ ยู เอส บี จะเป็น ที เอ็กซ์ นะเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ วิธีการต่อก็คือเราก็เสียบเสียบเข้าไปเลย ตรงนี้นะครับ ช่องแรกก็คือเป็นแดงนะครับ แดงแล้วก็มาขาว แล้วก็ ground ก็สัญลักษณ์ ground เป็นสีดำก็แล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่าย อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน อีกด้านหนึ่งสีแดง สีแดงก็คือ ที เอ็กซ์ ใช่ไหม สีแดง ที เอ็กซ์ แล้วก็สีแดงตัวนี้ก็มาเสียบเข้าด้านที่มาชนกับ อาร์ เอฟ เนี่ยไอ้ไอ้ที่เสียบแจ็คจานดาวเทียมเนี่ยชนกันตรงนี้นะครับ เพราะว่า ที เอ็กซ์ ตัวนี้มันจะมาเชื่อมกับ อาร์ เอ็กซ์ นะครับนะครับ ที เอ็กซ์ ของ ยู เอส บี มาเชื่อมกับ อาร์ เอ็กซ์ ของกล่องจานดาวเทียม R เอ็กซ์ ของ ยู เอส บี มาเชื่อมกับ ที เอ็กซ์ ของกล่องจานดาวเทียม เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ จะได้เข้าใจง่ายกว่านี้อีก อ่ะทีนี้ผมจะวางตัวนี้ไว้ตรงนี้นะ จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ ผมจะวางไว้อย่างนี้เดี๋ยวก่อนนะ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจับตำแหน่งนิดนึงนะอ่านี่นะ นี่นะ ผมเทียบตัวนี้นะครับ ตรง ยู เอส บี ตรงนี้ ผมจะเขียนตรงนี้เลยนะ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาเป็นว่าไอ้ตัว ground นี่เราตัดทิ้งไปเลยเนาะ ให้มันเหลือแค่สอง pin นะครับ ให้เหลือแค่สอง pin อ่า ที เอ็กซ์ แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ ดี ตัวนี้ก็คือ อาร์ เอ็กซ์ ดี แล้วก็ ที เอ็กซ์ ดี นะครับ ในกล่อง อ่ะ อันนี้คือตัว ยู เอส บี นะครับ อ่า มันจะอยู่ด้านนี้นะครับ เนี่ย มันจะอยู่ด้านนี้ ผมเอาเป็นสอง pin เลยนะ ง่ายๆ ไอ้ส่วนไอ้ตัวสอง pin เนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันนะ ไอ้ตัวสอง pin เนี่ย อ่า เอาออกไป และไอ้ตัวสาม pin ที่เป็นไอ้ จัมเปอร์นี่ก็เอาออกไป ให้เหลือแค่สอง pin นะครับ สีแดงกับสีขาวนะครับ สีแดงกับสีขาวนะ แดง ขาวนะครับ แดงของตัวนี้ก็เป็น ที เอ็กซ์ เนาะ ที เอ็กซ์ ดี ตัวสีขาวก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ ดี นะครับ ที เอ็กซ์ ดี อาร์ เอ็กซ์ ดี นะ นี่ เห็นไหมครับ ที เอ็กซ์ ดี อาร์ เอ็กซ์ ดี นะครับ อ่า เห็นไหมเราย่อลงมาให้มันเหลือแค่สองตัวง่ายนะครับ ทีนี้ไอ้ด้านกล่องนะครับ ด้านกล่องตัวนี้ อ่า ผมจะเขียนสัญลักษณ์อย่างนี้เนาะ คือตัวนี้เป็น อาร์ เอฟ นะ อาร์ เอฟ นี่คือตัวนี้นะครับที่เสียบจากจานดาวเทียม ตรงติดกับ อาร์ เอฟ ช่องแรกนะครับ พินแรกมันจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ดี นะครับ ของกล่องนะ อ่า ผมเขียนเลขเลยนะ เลขหนึ่ง เลขสองนะ ของ ยู เอส บี อ่า ตัวนี้ก็เลขหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นเลขสองนะครับ เลขสองตัวนี้จะเป็น ที เอ็กซ์ ดี นะครับ อ่า อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองจะเป็น ที เอ็กซ์ แต่ตัวนี้สลับกันแค่นั้นเองนะ สลับกัน เนี่ย เอามาไขว้กันตรงนี้นะ จากตัวนี้มาไขว้กันจืดนะครับ จืด อ่า เป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคไหมครับ นี่แหละคือการไขว้นะ อ่าโอเคนะครับไอช่องที่สามช่องที่สี่ไม่ต้องไปสนใจนะ อ่าก็คือ ground กับ ห้าโวลต์ไม่ต้องสนใจ ground กับห้าโวลต์อ่าเพราะ ground มันต่อวิ่งไป ground อยู่แล้ว ground วิ่งไป ground ไอตัวที่สามเนี่ย ground เนี่ย G ตัวที่ตัวที่สามตัวนี้ก็คือ G เหมือนกัน นะครับ G เหมือนกัน G ก็วิ่งไปหา G เลยแต่ แต่ไอตัวที่หนึ่งของตัวนี้วิ่งไปหาตัวที่หนึ่งตัวนี้นะครับ อ่าหนึ่งของ ยู เอส บี วิ่งไปหากล่องจานดาวเทียมหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้มันจะเป็น ที เอ็กซ์ อันนี้จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับในกล่องมันจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ อยู่แล้วตรง ยู เอส บี มันจะเป็น ที เอ็กซ์ อยู่แล้วมันไขว้กันอยู่แล้วแล้วไอ้ตรง ยู เอส บี จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็เป็น ที เอ็กซ์ ง่ายๆครับง่ายๆ วิธีการเนาะเข้าใจเนาะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะไปอัพได้ตามขั้นตอนได้เลยนะครับ เข้าใจไหมครับนี่อย่างตัวจริงมันก็คือนะฮะ สีแดงตัวนี้ ที เอ็กซ์ นะครับ ที เอ็กซ์ เห็นนะ ที เอ็กซ์ ตัวนี้สีตัวนี้ จริงก็อยากจะเขียนเอาเมจิกมาเขียนนะ ก็คือตรงนี้ตรงช่องช่องสีแดงตัวแรกคือ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ อ่า อยากจะเอามาเขียนนะมันไม่มีเมจิกเขียนเล็กๆอ่า อาร์ เอ็กซ์ ไอช่องที่สองสีขาวนะครับตัวนี้เป็น ที เอ็กซ์ ในจานดาวเทียมเนี่ยเป็น ที เอ็กซ์ ไอ้ด้านนี้จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ อ่าเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ นะครับช่องที่สองเป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับช่องที่สองเป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ บี โอเคเข้าใจไหมครับ เข้าใจเนาะ แต่ใครสงสัยหรือดูแล้วมันงงๆเพราะว่าถ้าไม่ใช่ช่างยังอาจจะ ต้องดูสองรอบสามรอบถึงจะเข้าใจนะครับสองรอบสามรอบเดี๋ยวผมจะเขียนให้อีกแผ่นหนึ่งอ่าให้เขียนแบบเหมือนเป็นจริงเสมือนจริงเลย เดี๋ยวผมขอตัดช็อตตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมจะเขียนเขียนเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูนะ โอเคนะครับมาดูตรงนี้นะครับผม อาจจะมองเห็นชัดเจนและก็ง่ายกว่าเก่าอีกนะครับง่ายกว่าเก่านิดนึงนะครับ ไม่ใช่นิดนึงแหละสำหรับคนที่เป็นช่างเนี่ยเขาเข้าใจแล้วแต่ผมอยากอธิบายให้คนที่ไม่ได้เก่งเนาะคนที่เก่งแล้วก็อย่าไปว่านะครับ คนที่เขาไม่รู้คือไม่รู้จริงๆเริ่มจากศูนย์คนที่เก่งแล้วคนที่รู้เรื่องแล้วก็ ต้อง ถือว่าเข้าใจแล้วตรงนั้นก็อย่าว่ากันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับคือตัวนี้ นะครับช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามช่องที่สี่นะครับไอ้ jumper สามตัวเนี่ยนี่เนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยเนี่ยอะไรเราก็ดึงมา jumper ตรงนี้นะครับ อ่าสามตัวสาม pin เนี่ยเราไม่ต้องสนใจละแค่ดึง jumper ออกมาแค่นั้นเนี่ยมาเสียบตรงนี้ตัวที่หนึ่งเป็น ที เอ็กซ์ ตัวที่สองเป็น อาร์ เอ็กซ์ ตัวที่สามเป็น ground ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ตัดทิ้งไปเลย ตัวนี้ก็ตัวที่สี่ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับตัวที่สี่ก็ตัดทิ้งไปเลยไอ้ ground มันก็ต้องต่อ ground อยู่แล้วอ่าผมดึงมาเลยนะ ground มาแล้ว ground เห็นไหมครับ ground มาหา ground นะครับ ทีนี้ ตัวที่หนึ่งนะครับ ที เอ็กซ์ ตัวนี้ของ ยู เอส บี ซี เอช สี่สามหนึ่ง ตัวนี้ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ซี เอช สามสี่หนึ่ง นะครับ ยู เอส บี จากช่องที่หนึ่งนะครับ pin ที่หนึ่งนะครับ ดึงมา pin ที่หนึ่งของกล่องจานดาวเทียมตัวนี้นะครับ เชื่อม แล้วก็ช่องที่สองนะครับ ดึงมาช่องที่สองเหมือนกัน เชื่อมกัน ช่องที่หนึ่งก็เป็น ที เอ็กซ์ ดี เชื่อมกับ อาร์ เอ็กซ์ ดี ช่องที่สอง อาร์ เอ็กซ์ ดี เชื่อมกับ ที เอ็กซ์ ดี ground ก็เข้ากับ ground เย้จบนะครับ โอเคไหม ง่ายๆ เขียนคิริคิริหน่อยก็จะว่ากันนะครับ ก็จะได้เข้าใจกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงจะเข้าใจนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ยังไงก็สอบถามมาได้เลยนะครับผมมีขายนะครับ ถ้าแปลงร่างหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งหนึ่งร้อยสมมติว่าส่งมาหนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกล่องก็คือค่าส่งหนึ่งร้อยค่ากล่องค่าทำก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบแต่สมมติว่ามีอยู่อ่าสมมติว่าห้ากล่องนะครับห้ากล่องก็คือเอาห้าคูณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับจะส่งมาหนึ่งกล่องค่าส่งก็หนึ่งร้อยส่งมาห้ากล่องค่าส่งก็หนึ่งร้อยแต่ค่าทำอาจจะต่างกันนะครับหนึ่งกล่องก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าหากว่าห้ากล่องก็เอาห้าคูณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับบวกกับค่าขนส่งนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ถ้าใครจะซื้อไปทำเองนะครับเช่นหอพักเนี่ย คุณรุ่นเก่าๆคุณไม่ต้องไปขายคุณไม่ต้องไปทิ้งนะครับเอาไปทำแล้วก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็คือลูกค้าก็ดูแค่ไม่กี่ช่องหรอกครับเขาส่วนมากเขาจะเล่นแต่เน็ตในมือถือในอะไรกันแต่ช่องละครช่องอะไรทั่วไปเขาก็จะเปิดแค่นิดๆหน่อยๆแค่ไม่กี่ช่อง ช่อง standard ทั่วไปนะครับ ซื้อไปอัพได้นะครับสมมุติว่ามีสักยี่สิบเครื่อง ยี่สิบเครื่องคูณหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่ ค่าส่งอีก นะครับซื้อตัวนี้ไปนะครับรวมชุดเลยทั้งสายทั้งอะไรให้เรียบร้อยเลยรวมชุดเลยผมขายอยู่สามร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่งอะไรพร้อมนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ